พระแม่ปราวตี มเหสีองค์พ่อศิวะ ทรงเสกพระพิฆเนศขึ้นมา เป็นโอรสเทวาสวรรค์ กำเนิดเกิดองค์พระพิฆเนศเทวัน ขึ้นในเดือนสิบสี่ค่ำคเณศจตุรถี เสด็จลงมา จากฟากฟ้าสู่มวลมนุษย์ ทรงใกล้ชิดที่สุด สิบวันแห่งพิธีกรรม เฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ อารตีไฟที่นครสวรรค์ เครื่องหอมทั้งห้าน้ำอมฤตครบครัน ถวายสักการะบูชา ต้นน้ำเจ้าพระยา สีสายปิงวังยมนาน ลอยองค์ทรงเสด็จท่าน กลับสู่สวรรค์แทนแม่น้ำคงคา โปรดประทานพร ให้ลูกสุขสมหวังเถิดนา รุ่งเรืองมั่งคั่งทั้งศักดินา ให้ปรากฏเกิดขึ้นเร็วพลัน โอมชริมหิมกริมกรัม กังคณาปตาเย วระวรดัสสารณจะนัมเม วัชมานยสะ วหา ข้าแต่องค์พ่อพระพิฆเนศเทวา ขอให้สมปรารถนา ถวายศรัทธา บูชาองค์พ่อ ต้นน้ำเจ้าพระยา สีสายปิงวังยมนาน ลอยองค์ทรงเสด็จท่าน กลับสู่สวรรค์แทนแม่น้ำคงคา โปรดประทานพร ให้ลูกสุขสมหวังเถิดนา รุ่งเรืองมั่งคั่งทั้งศักดินา ให้ปรากฏเกิดขึ้นเร็วพลัน โอมสริมหิมกริมกลำ กังคณาปตาเย วระวรดัสสารวัจจะนะเม วัชมานยสะ วหา ข้าแต่องค์พ่อพระพิฆเนศเทวา ขอให้สมปรารถนา ถวายศรัทธาบูชาองค์พ่อ เทพแห่งความรู้สติปัญญา ศิลปวิทยา องค์พระพิฆเนศวร